บรรยากาศ ในความรู้สึกพระอาจารย์ตอนนี้ เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่ใกล้จะตายและมีเวลาเหลือน้อยมากๆในการที่จะบอกเล่าเรื่องสำคัญบางอย่าง ให้กับคนรุ่นต่อไป ได้รับฟัง สิ่งที่จะย้อนพูดคุยอย่างที่พี่หมอบุ้งพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันย้อนกลับไปถึงวันแรกที่เราเจอกันในวิชานี้ที่เราคุยกันว่าเราจะเรียนรู้และทำความเข้าใจชีวิตในการที่จะพัฒนาตัวเราด้วยงานอาชีพของเราด้วยรวมไปถึงการที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหญ่ๆด้วย เกมชีวิตเราชวนให้นักศึกษาดูเป้าหมายของตัวเองเป้าหมายที่เป็น A B C แต่ละด้านแต่ละด้านของแต่ละคนแต่ละคน เมื่อเข้าไปในค่ายเราชวนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนมากขึ้นเห็นความสำคัญของปลาห้าท่อนที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหญ่ๆแล้วเราก็ชวนกันมาดูว่าเมื่อจะไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ย คนกับคนมันเกิดความขัดแย้งกันยังไงถ้าเป้าหมายมันเป็นเป้าหมายที่นำมาสู่การแข่งแย่งแข่งขันใน บี บี เกม แล้วในระบบสังคมใหญ่ๆที่เราจะพัฒนาในกลเกมการเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันอาจจะชวนให้เราเห็นเรื่องของการพัฒนาภาพรวมที่จะต้องมองระบบองค์รวมให้เป็น เราคุยกันถึงว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วเราจะเข้าไปพัฒนาตัวโลกธรรมชาติ มันมีความจริงสองชุดที่ซ้อนกันอยู่คือความจริงตามธรรมชาติแท้ๆ กับระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเมื่อเราพัฒนาเปลี่ยนแปลงสังคมเราสร้างเขื่อนขึ้นมาเขื่อนหนึ่งมันส่งผลดีมันส่งผลเสียอย่างที่เราเห็นในเกมการเมือง มันมีผลดีต่อคนบางคนมันส่งผลเสียต่อคนบางคน เราจะมองให้รอบด้านได้อย่างไร ว่าการกระทำหนึ่งหนึ่งของเรานั้นเนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาหรือทำลายโลกใบนี้กันแน่ ท่าทีที่เรามีต่อโลกเนี่ยถ้าเรามีในลักษณะที่เราอยากจะพิชิตธรรมชาติและเอามาครอบครองเพื่อหวังจะตอบสนองความต้องการของเราเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งไม่สิ้นสุดแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เราก็จะมีส่วนที่จะพัฒนา ให้สอดคล้องแล้วบางทีเราก็ต้องปรับตัวเราเข้าไปสู่โลกใบนี้ด้วย แม้แต่ในระดับ ใกล้ตัวเข้ามาคือการดำรงชีวิตอยู่ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับตัวเข้าหาธรรมชาติเรารู้และเข้าใจธรรมชาติว่าการเป็นอยู่ของเรานั้นเราควรกินอาหารแบบไหนเท่าไหร่เราควรอยู่ในอิริยาบถแบบไหนเราควรจะเล่นเกมกี่ชั่วโมง เราควรจะรักษาใจเรา เราควรจะมีความอดทนอดกลั้นต่อความต้องการทางเพศอย่างไร เมื่อเราเข้าใจกลไกธรรมชาติจริงๆ แล้วเราดำรงชีวิตได้สอดคล้อง มันก็จะไม่เกิดปัญหา ไอ้ concept ของการดำรงชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาตินั้นเนี่ย จะเรียกตามหลักการแพทย์แผนไทยว่าธรรมานามัยก็ได้ จะเรียกตามหลักการพัฒนาแบบฝรั่งที่เขาเรียกว่า sustainable development ก็ดูจะเข้าเค้ากัน หรือจะจะเรียกแบบพุทธศาสนา จะเรียกว่าสุขภาวะองค์รวม คือการดูแลชีวิตแบบองค์รวมตามหลักไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญาก็ได้ สิ่งที่ยกตัวอย่างให้ดูในหนังสือของปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว คือการตั้งคำถามต่อการวิจัยในประเทศญี่ปุ่นที่บอกว่าเขาพยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีในการปลูกแตงกวาในฤดูหนาว แต่คำถามที่ควรจะต้องตอบเสียก่อน ที่ชาวนาคนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นตั้งคำถามขึ้นก็คือว่ามันจำเป็นแค่ไหนกันเชียวที่เราต้องกินแตงกวา กินมะเขือในฤดูหนาว ถ้าเราไม่ยอมจัดการความต้องการในใจของเราเลย และเราเพียรพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้สอดคล้องกับเรา บางทีเราอาจจะต้องวิ่งตามความต้องการของมนุษย์ไปไม่สิ้นสุด และการพยายามนั้นอาจจะส่งผลเสียหายต่อโลกใบนี้ อย่างไม่อาจจะย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงได้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปเป็นปัญญาของแผ่นดิน เราจะตอบคำถามเหล่านี้อย่างไร เราจะเข้าใจบทบาทนี้ยังไง สิ่งที่กลเกมการเมืองสัปดาห์ที่แล้วพยายามจะบอกเราก็คือว่าเราต้องพยายามมองโลกอย่างเป็นองค์รวมให้ได้ การมองโลกอย่างเป็นองค์รวมเนี่ย อย่างน้อยที่สุดในหนังสือการพัฒนาที่ยั่งยืนของหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยชวนให้เห็นคือหนึ่งการพัฒนามนุษย์ สองการพัฒนาระบบสังคม และสามคือการพัฒนาธรรมชาติ หรือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม เรื่องของการพัฒนามนุษย์นั้นเนี่ยก็มองอย่างเป็นองค์รวม การมองอย่างเป็นองค์รวมนั้นเนี่ยก็สอดคล้องกับหลักการในแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติ ที่กำลังจะพูดถึงเรื่องของกรอบเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน คือมองให้เห็นว่าการพัฒนามนุษย์นั้นเนี่ยต้องเป็นส่วนที่จะเห็นองค์รวมเชื่อมโยงกับองค์ประกอบด้านอื่นๆ เหมือนกับที่เราเรียนในวิชาสรพทหนึ่งศูนย์หนึ่ง ว่าวิชาที่เราศึกษาเราเรียนนั้นมันต้องเชื่อมโยงทั้งวิชาชีพและวิชาชีวิต วิชาชีพทำให้เรามีมีความรู้ไปประกอบอาชีพ แต่วิชาชีวิตทำให้เราเข้าใจ ที่จะใช้ชีวิตได้สอดคล้องกับธรรมตามเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้น concept ในทางแพทย์แผนไทย ก็คือการที่เราจะรักษาสุขภาพให้สอดคล้องกับธรรมทั้งในด้านพฤติกรรม การใช้ร่างกาย จิตใจ แล้วก็การใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมการกระทำทั้งหมด ถ้าเทียบหลักการของธรรมานามัยกับหลักพุทธศาสนา ก็คือหลักเดียวกัน ถ้าไปอ่านหนังสือของอาจารย์อวยที่เริ่มต้นเรื่องของหลักธรรมานามัย ก็คือเชื่อมโยงหลักการปฏิบัติในทางพุทธศาสนา ถ้าพูดโดยสรุปก็คือเรื่องไตรสิกขา รายละเอียดตรงนี้อยู่ในเอกสาร นักศึกษาลองดูและเชื่อมโยงให้เห็นชัด ว่ากายานามัยก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาด้านศีลคือพฤติกรรม ส่วนจิตตานามัยนั้นก็คือการฝึกในด้านจิตตภาวนาหรือด้านสมาธินั่นเอง แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ จิตใจจะดีได้ก็ขึ้นอยู่กับการที่มีพฤติกรรมที่ดี มีสิ่งแวดล้อม มีกัลยาณมิตร มีผู้คนรอบข้างที่ดีด้วย ส่วนชีวิตานามัยก็คือการใช้ชีวิต ซึ่งมีส่วนหนึ่งอยู่ในเรื่องของศีลภาวนา หรือการพัฒนาทางด้านพฤติกรรมความเป็นอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าธรรมานามัยก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบไตรสิกขาก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญของหลักธรรมานามัยก็คือการที่เราจะมุ่งพัฒนาสุขภาพความเป็นอยู่ก่อนที่เราจะไปตามแก้ปัญหาทีหลัง ไม่แน่ว่าการแพทย์ในปัจจุบันเราอาจจะมุ่งและให้ความสำคัญไปกับการที่จะเยียวยาคนที่เจ็บป่วยแล้ว โดยเฉพาะช่วง ห้าถึงสิบ ปีสุดท้ายของชีวิตก่อนตาย แต่ในความเป็นจริงเราสามารถที่จะเข้าไปดูแลและพัฒนาสุขภาพตั้งแต่เริ่มต้นเรียกว่าการพัฒนาสุขภาพเชิงรุกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่ สิบสอง ด้วย รายละเอียดตรงนี้นักศึกษาลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู คอนเซปต์ตรงนี้คือ active prevention ที่จะทำการป้องกัน เพราะคนไทยจะแก่มากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเราไม่ป้องกันปัญหาจะตามมาอีกมากมาย แล้วเราจะเอาทรัพยากรที่ไหนไปตามดูแลคนที่เจ็บป่วย ถ้าเราไม่ดูแลปัญหาตั้งแต่ต้นทาง เราเคยคุยเรื่องปัญหาผู้คนล้นโรงพยาบาลกันมาหลายครั้งหลายคราว นี่คือโอกาสที่เราจะเข้าไปจัดการกับปัญหา และนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่โรงพยาบาลนครปฐมทำเรื่องของการดูแลผู้ดูแลผู้ป่วย ซึ่งมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่จะต้องเฝ้าดูแลญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยหนักอยู่ที่บ้าน แล้วลองนึกภาพว่าอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าในเวลาที่นักศึกษาออกไปทำงานเป็นคุณหมอจริงๆ ปัญหาอย่างนี้ในสังคมจะหนักหนามากขึ้นแค่ไหน ถ้าเราไม่มีระบบการจัดการที่ดี อีกส่วนหนึ่งคือการมองในมิติของสังคม สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันคำสำคัญคำหนึ่งก็คือคำว่าธรรมาธิปไตย ย้ำอีกทีว่าคำว่าอธิปไตยหมายถึงเราจะใช้อะไรเป็นใหญ่ในการตัดสินใจดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครอง หรือว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตของเราเอง ที่ยกตัวอย่างบ่อยๆ เช่นว่าเมื่อนาฬิกาปลุกดังตอนเช้า ถ้าเราเอาตัวเราเองเป็นสำคัญ เราเอาความสบายของตัวเราเป็นที่ตั้ง เราอาจจะเลือกนอนต่อ แต่ถ้าเราเอาธรรมเอาประโยชน์เป็นที่ตั้ง เราอาจจะเลือกลุกขึ้นแล้วลงมือทำงานทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ทั้งหมดก็ต้องอยู่บนฐานของสุขภาพและความเป็นจริงในเวลานั้น ถ้าเราเจ็บป่วย แล้วเราพยายามจะฝืนทำในสิ่งที่เราอยากจะทำโดยไม่ยอมรับสุขภาพที่เราเป็น นั่นก็อาจจะไม่ใช่ธรรมาธิปไตยเหมือนกัน ย้ำอีกทีว่าอัตตาธิปไตยก็ดีโลกาธิปไตยก็ดีธรรมาธิปไตยก็ดีไม่ใช่ชื่อการปกครอง แต่หมายถึงกระบวนการตัดสินใจของทุกคนที่มีส่วนในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะอยู่ในระบบการปกครองแบบไหน หรือแม้แต่บทบาทของตัวเราเองในการดำรงชีวิตของเราเอง หรือเราจะไปดำเนินธุรกิจ เราเป็นนักศึกษาเราจะเลือกเรียนหนังสือเพื่อประโยชน์อะไร นั่นคือกระบวนการตัดสินใจ และถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์นี้ก็จะโยงไปถึงเรื่องของการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคม บนฐานของคำว่าประชาธิปไตย ซึ่งคำนี้ก็เป็นคำใหญ่มาก รายละเอียดของคำทั้งหมดนี้อยู่ในเอกสารแล้ว และที่สำคัญมันอยู่ในข้อสอบไปแล้วด้วย เลยจำเป็นต้องนำมาพูดให้รู้ว่าคำเหล่านี้สำคัญ คำว่าเสรีภาพไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเราทำอะไรได้ตามเสรีตามใจ แต่เสรีภาพคือการที่เห็นอิสรภาพของทั้งตัวเราและผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเสรีภาพจะเป็นเสรีภาพร่วมกัน เราจะไม่เอาเสรีภาพของเราไปกดขี่ทำร้ายและทำลายเสรีภาพของผู้อื่น และเสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพที่เราก็เป็นอิสระ จากอำนาจฝ่ายชั่วคือกิเลสและความต้องการที่สนองตัวตนของเราด้วย เพราะฉะนั้นเสรีภาพที่แท้จึงเป็นอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่มวลมนุษย์จะช่วยกันพัฒนาตัวเองไปสู่และพาสังคมไปสู่สภาวะนั้นด้วย ส่วนสิทธิคือเรื่องตรงไปตรงมาที่มาคู่กับหน้าที่ การเรียกร้องสิทธิ์ว่าคนอื่นได้เท่าไหร่ฉันต้องได้เท่านั้นก็นำไปสู่ความเสมอภาคแบบการเรียกร้องซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยนอกจากประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น และถ้ามองให้ลึกการเรียกร้องว่าเธอได้เท่าไหร่ฉันต้องได้เท่านั้น สุดท้ายมันก็ทำลายระบบของสังคมทั้งหมด เราเล่นเกม บี บี เกม เราจะพบว่าเราไม่สามารถพาทุกคนไปสู่เป้าหมายพร้อมกันได้หรอก แต่ทุกคนมีหน้าที่ที่จะช่วยกันพากันและกันไปสู่เป้าหมายได้ แล้วแต่ละคนจะไปถึงเร็วช้าต่างกันไม่แปลก แต่เราจะให้ความเสมอภาคในการที่จะคิดและส่งการ์ดให้ต่อกัน โดยไม่เอาใครคนใดคนหนึ่งสำคัญกว่าใครคนใดคนหนึ่ง สภาวะที่เราอยู่ร่วมกันและมองทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว ไม่แยกเป็น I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  แต่ทั้งหมดคือ V มันคือเอกภาพ มันคือเอกีภาพ มันคือสามัคคี มันคือพาราดอนภาพ นี่คือ keyword สำคัญของคำว่าประชาธิปไตยที่ไม่ใช่มีความหมายแค่การไปเลือกตั้ง งั้นถ้าเราจะเข้าใจ concept นี้เนี่ย เกณฑ์สำคัญของธรรมาธิปไตยก็ย้อนกลับไปสิ่งที่เราคุยในค่าย คือเราตัดสินได้ไหมว่าว่าตามธรรมแท้ๆแล้วอะไรถูกอะไรผิด อะไรดีอะไรชั่ว เกณฑ์ในการตัดสินคือเจตนา คือกุศลอกุศล คือวัวขาวและวัวดำ ไม่ใช่ผลและการว่าเอาของสังคม นี่คือเรื่องที่เราคุยกันไปในค่าย และหยิบโยงมาเชื่อมกันให้เห็นว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ว่าเราจะตัดสินและเริ่มกลับมาฝึกตั้งแต่ตัวเราที่จะเห็นแต่ละขณะว่าดีหรือชั่วยังไง และสิ่งที่ดีหรือร้ายนั้นก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ของแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่จะบอกว่าหมอที่ดีควรจะละเว้นจากความชั่ว สิ่งไม่ดีอะไร ซึ่งสิ่งที่ไม่ดีในคัมภีร์ก็คือสิ่งที่เราเรียนกันไปในค่าย ว่ามันคือองค์ประกอบหรือเจตสิกของจิตที่ไม่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกและพัฒนาไม่ใช่แค่รู้ แต่พัฒนาตัวเราด้วย และเมื่อพัฒนาตัวเราเองได้ เราก็จะสามารถสร้างระบบสังคมที่ปกครองบนฐานของธรรม เรียกว่าธรรมาภิบาลหรือ Good Governance ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาสุขภาพที่สำคัญในช่วงแผนท้ายๆในปัจจุบันนี้ด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการจัดการธรรมชาติและทรัพยากร นั่นคือโจทย์ง่ายๆ แต่ยากในการท้าทายให้เราหาคำตอบว่าเราจะจัดสรรทรัพยากร แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ หรือแม้แต่วัคซีนป้องกันไวรัสโควิด ให้กับคนในสังคมนี้อย่างเป็นธรรมได้ยังไง ความเป็นธรรมไม่ได้แปลว่าคนเจ็ดสิบล้านคนจะต้องได้ ยาพร้อมๆกันแต่วิธีคิดอะไรล่ะที่เป็นธรรมหมอที่มีอยู่จำกัดกับคนไข้ที่มีอยู่ล้นโรงพยาบาลทำไมบางโรงพยาบาลหมอนั่งรอคนไข้แล้วได้ตังค์เยอะในขณะที่บางโรงพยาบาลคนไข้ต่อคิวรอหมอแล้วหมออาจจะได้ตังค์ไม่พอใช้ปัญหาอยู่ตรงไหนการกระจายทรัพยากรถ้าอยู่บนฐานของตัณหามันจะทำให้แต่ละคนแย่งทรัพยากรเพื่อสนองตัวเองแต่ถ้าทุกคนมองและมีจุดมุ่งหมายเริ่มต้นที่ฉันทะทุกคนจะมุ่งสร้างประโยชน์แล้วสังคมจะอยู่กันได้ง่ายขึ้นมันจะเหมือน บี บี เกมตอนที่เราช่วยกัน เพราะฉะนั้นเรื่องตัณหาและฉันทะเราคุยกันไปในค่ายแล้วมาสรุปรวมตรงนี้ชวนให้เห็นว่าเป้าหมายของเราคือการสร้างระบบสุขภาพพอเพียงคือระบบสุขภาพที่ตอบสนองและกระจายทรัพยากรไปช่วยเหลือผู้คนให้พอจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นธรรมและก็ดีเพียงพอเพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างสุขภาวะ ให้อยู่บนระบบสุขภาพพอเพียงจึงเป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งมีแนวทางเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการสร้างระบบสุขภาพชุมชนซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่แพทย์แผนไทยประยุกต์น่าจะชวนกันขบคิดแล้วหาแนวทางที่จะทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงตามหลักธรรมานามัยรวมถึงข้อแปดคือการเลือกทางเลือกสุขภาพที่หลากหลายผสมผสานภูมิปัญญาไทยและสากลนั่นคือสิ่งที่เราสามารถช่วยกันทำได้และยังมีอีกหลายหลายข้อและอีกหลายหลายสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันตั้งคำถามแล้วเริ่มกันขบคิดเพื่อหาแนวทางต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างที่เราจะต้องมองสังคมในภาพรวมที่กว้างขึ้นและบทบาทในการที่เราจะเป็นหมอคนหนึ่งเป็นบัณฑิตเป็นปัญญาของแผ่นดินมันคือการที่ทำให้เรามีความพร้อมและมีศักยภาพที่เราจะเข้าใจว่าเราจะจบไปทำอะไร
สวัสดี บัณฑิตทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนสุดท้ายของมหาวิทยาลัย เพราะว่าหลังจากนี้ไป เราจะไม่มีวันได้พูดกับพวกคุณอีก เราคือใบปริญญา เป็นใบปริญญาที่พวกคุณกำลังจะได้รับ ได้ถ่ายรูปคู่ด้วย และก็จะถูกแขวนอยู่บนฝาผนังสักที่หนึ่งในบ้านของคุณ เพื่อการันตีว่า คุณคือบัณฑิต ที่ผ่านมา แทบทุกคนก็จะใช้เราเป็นใบเบิกทางเข้าสู่โลกของการทำงาน ยอมเลิกงานดึกเพื่อแลกกับโบนัสเดือนหนึ่ง ยอมไม่กลับบ้านไปกินข้าวกับแม่ เพื่อมาประชุมอยู่ที่ออฟฟิศ บางคนก็นั่งอิจฉาชีวิตเพื่อนใน Facebook ก็เลยต้องทนทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก เพราะว่าไม่กล้าทิ้งเงินเดือนเยอะๆไป ในขณะที่บางคนเอาแต่นั่งคิดว่า เอ๊ะต้องย้ายไปที่ไหนดีนะ ถึงจะได้เงินเยอะๆกว่านี้ พวกเขาพากันทำเพื่อความสำเร็จ มันเป็นความสำเร็จที่พวกเขาเองก็ยังไม่เข้าใจ ความสำเร็จที่ไม่เคยได้แชร์กับใคร เป็นความสำเร็จแค่เพียงคนเดียว คุณมีปริญญาเพื่อชีวิตแค่นี้หรือเปล่า หรือว่าปริญญาควรจะมีค่ามากกว่านี้ ถ้าคุณเอาปริญญาไปทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ถ้าคุณจะจบไปเป็นหมอ ขอให้คุณได้เห็นค่าของชีวิตมนุษย์มากกว่าเงินที่จะได้รับ หรือถ้าคุณจะไปเป็นวิศวกร ขอให้คุณสร้างป่าได้เท่ากับการสร้างตึก และถ้าคุณคิดจะไปเป็นนักการเมือง ก็ขอให้คุณนึกถึงประชาชนที่เขาไม่มีจะกินเข้าไว้ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือจะทำงานอะไรก็ตาม ขอเพียงคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง เพื่อผู้อื่น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไอสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ที่มันจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น และหมุนต่อไปได้ในทุกๆวัน และต่อจากนี้ไปใบปริญญาของพวกคุณจะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่ที่พวกคุณ เป็นผู้สร้างขึ้นมา
เป็นคำถามที่น่าสนใจและโชคดีที่เราดูคลิปนี้ก่อนวันที่เราจะรับปริญญาจริงๆ และตั้งคำถามทิ้งไว้กับทุกท่าน ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่ออะไรกันแน่ เราคุยเรื่องอิคิไกไปในค่าย เราชวนให้เห็นว่าเราต้องตามหา passion ก็ใช่ แต่สิ่งที่จะนำพาและพาพลังของชีวิตทั้งหมดไป อาจไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารัก แต่มันคือคุณค่าอะไรที่เรามีต่อทั้งตัวเราเองและสังคมด้วยหรือเปล่า มันไม่ได้เรียกร้องว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อโลก แต่สมดุลของชีวิตที่ดี ที่จะสร้างทั้งชีวิตเราและโลกมันอยู่ตรงไหน เกมชีวิตลองตั้งคำถามว่า เอ บี ซี อะไรสำคัญสำหรับคุณ แล้วคุณจะจัดสมดุลมันยังไง มันอาจจะไม่ได้มี golden ratio ที่ตายตัวว่าต้องเป็นเท่าไหร่ แต่คุณจะดำเนินชีวิตไปเพื่อสิ่งไหน คุณจะให้โลกพาคุณไป หรือคุณจะกำหนดชีวิตของคุณเอง คุณจะใช้ชีวิตของคุณยังไง ทั้งเพื่อประโยชน์ของตัวคุณ และประโยชน์ของโลกใบนี้ นี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่ คำว่า vision คำว่าเป้าหมาย คำว่าอุดมการณ์ คำว่าทัศนคติที่เราจะมีต่อโลก มันอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัว คุณหมอคนหนึ่งเป็นตัวอย่าง คุณหมอสงวนคือจุดเริ่มต้นของหมอคนหนึ่งที่ไปทำงานอยู่ในชนบท แล้วเริ่มเห็นว่าคนไข้ที่ขาดเงินทองต้องมารอรับการรักษาอย่างผู้อนาถา ทำยังไงจะสร้างระบบ ประกันสุขภาพให้ผู้คนในสังคมมีสิทธิ์ ขั้นพื้นฐานในการที่จะได้รับการรักษาและดูแลสุขภาพของตัวเองได้ จาก vision จากแนวคิด จากปัญหาที่เห็นมันทำให้เกิดเป้าหมายว่าฉันจะสร้างสิ่งนี้ให้กับโลก มันไม่ได้แปลว่าต้องแปลงตัวเองเป็นมนุษย์พิเศษมันก็คือการใช้ชีวิตหมอคนหนึ่งนั่นแหละ แต่เพื่อที่จะตอบคำถามเหล่านี้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่หมอไปทำงานและการเลือกเส้นทางว่าจะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลไหนจะทำงานในบทบาทอะไรจะเข้ามาในกระทรวงเพื่ออะไร มันคือเส้นทางชีวิตที่คุณหมอสงวนเลือกและส่งผลต่อสังคมใบนี้สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเรื่อง Vision Mission และ Value Vision คือทิศทางหรือเป้าหมายที่เราเคยคุยกันไปแต่เป้าหมายในวันนี้หลังจากที่เราเล่นเกมมาหลายเกมเราพยายามจะชวนให้นักศึกษาพร้อมที่จะเป็นปัญญาของแผ่นดินคือมี vision ที่เห็นชัด ว่าชีวิตของเราเอายังไงแล้วเราจะส่งผลอะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง vision ที่ดีต้องเป็น vision ที่ถูกต้องถูกตรงด้วยไม่ใช่ vision ที่เอาแต่สนองความต้องการของตัวเองโดยขาดความชอบธรรม แต่ก็ต้องเป็น vision ที่มีความชัดและมีความสร้างสรรค์เพื่อนำไปสู่เป้าหมายได้จริง เมื่อมี vision ที่ชัด ไม่เลื่อนลอยไม่เพ้อฝันก็ต้องมี mission คือกระบวนการลงมือทำที่จะพาไปสู่เป้าหมาย mission ที่จะลงมือทำต้องเป็นไปได้จริงต้อง feasible ต้องเป็นเป้าหมายเป็น mission ที่นำไปสู่เป้าหมายได้จริงที่มีความมั่นคงชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันก็ flexible สามารถปรับเปลี่ยนตามอุปสรรคสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถ้าใครเคยดูคลิปตอนที่เราเรียนเรื่องวิธีการคิดต่างๆจะพบว่าวิธีการคิดแบบนี้เนี่ยหรือ strategic thinking เนี่ยคือการคิดที่ไม่ว่าจะเจอทางตันแบบไหนเราอาจจะเดินย้อนหลังก็ได้แต่ทุกการเดินทุกก้าวมันคือเป้าหมายชัดว่าจะเดินไปสู่เป้าหมายอะไรแม้บางครั้งมันจะต้องเดินกลับทิศแต่ก็กลับเพื่อจะหาทางใหม่เพื่อไปสู่เป้าหมายของตัวเองให้ได้และในขณะที่เดินทางไปนั้นเราในทุกขณะเราให้คุณค่ากับอะไร Google ให้คุณค่ากับการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ แพทย์แผนไทยให้คุณค่ากับอะไรชีวิตคุณล่ะให้คุณค่ากับอะไรให้คุณค่ากับเงินทองความสำเร็จให้คุณค่ากับความสบายให้คุณค่ากับการได้ช่วยเหลือผู้คนหรืออะไร ตัวคุณค่าหรือ value ในชีวิตจะเป็นตัวกำหนด direction ว่าเราจะเลือกทำอะไรเพื่อใคร สิ่งทั้งหมดนี้พระอาจารย์จะให้ดูตัวอย่างในคลิปสุดท้ายแล้วลองตอบคำถามว่าคนคนนี้มี vision ในชีวิตเขาอะคืออะไร เขายากจน เขาพิการเขาขาดโอกาสทางการศึกษา ปัจจัยเหล่านี้หล่อหลอมให้เขาเกิด vision เป้าหมายบางอย่าง แล้วเมื่อเกิดเป้าหมายเขาลงมือทำอะไร mission ในชีวิตของเขาคืออะไร แล้วมันส่งผลอย่างไร เชิญครับ
ครับผมตอนเด็กๆนะครับผมถูกพ่อแม่ทอดทิ้งที่โรงพยาบาลเขาก็ส่งผมไปบ้านเฟื่องฟ้าบ้านเฟื่องฟ้าก็ส่งผมไปบ้านราชาวดีผมเริ่มโตอายุเริ่มประมาณ เจ็ดแปด ขวบเนี้ยผมเห็นเด็กคนอื่นไปเรียนหนังสือไปเรียนเอ๊ะทำไมเราไม่ได้เรียนอย่างเนี้ยผมเลยขอนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยขอให้ผมออกไปเรียนเวลาไปตรวจเวลาผมไปเรียนไปไปวัดไอคิวเนี่ยผมต่ำกว่าเด็กคนอื่นพอไปเรียนแล้วช้ากว่าเด็กคนอื่นเนี่ยถึงจะช้าไงผมก็อยากเรียนชลประทานสงเคราะห์ก่อนแล้วก็ต่อมาที่โรงเรียนปากเกร็ดแล้วต่อมาเข้ามหาลัยเกษตรศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์เอกพละเริ่มแรกๆเนี่ยเขาก็คิดว่าผมอ่ะเป็นเป็น เป็นพนักงานเก็บขยะเก็บนู่นเก็บนี่เขาก็คิดว่าใช่ครูหรือเปล่า
ตอนแรก ๆ ก็ไม่เคยไม่ค่อยเชื่อค่ะ นึกว่าเป็นภารโรง
ครูของเขาในในอุดมคติเนี่ยต้องใส่กางเกงสแล็กเสื้อแขนยาวผูกเนคไทในสมองของคนน่ะครูต้องเป็นแบบนั้น
แกใครจะพูดยังไงจะว่ายังไงแกไม่เคยสนใจแกก้มหน้าก้มตาทำแกตามที่แกคิด
ผมขอบอกเลยถ้าเด็กมีที่ปลอดภัยเด็กเข้ามาแล้วมีความสุขเด็กก็จะต้องบอกบอกต่อเด็กๆต่อไปผลสุดท้ายสิ่งที่ได้คือเด็กอ่ะมาใช้บริการศูนย์มากขึ้น
ก็ตอนเด็กๆพี่สาวชวนมาศูนย์ครูเชา ก็มาเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ครูเชาก็ชวนมาทำกิจกรรมพอครูเชาใจดีเอาของมาแจก แล้วก็ไปชวนที่บ้านมาทำกิจกรรมที่นี่ค่ะ
ผมดูแลเรื่องการบ้านมาทำกิจกรรม หาโครงการต่างๆให้เด็กได้ได้ได้รู้ว่าตัวเองทำได้
หนูมาเล่นที่นี่กับพ่อ แล้วครูเชาก็เลยบอกว่าเอาขวดมาแลกกับของสิ
ร้านศูนย์บาทเนี่ยใครอยากได้ถุงเท้าหนึ่งคู่เอาขวดมาแลกสามสิบใบคุณลองคิดดูดิว่าถุงเท้าคู่ละเท่าไหร่อย่าไปนึกถึงราคานึกถึงว่าเด็กนำเอาไปใช้ ตรงนี้ครับแล้วก็ร้านศูนย์บาทก็จะมีมีผ้าอ้อมมีมีของใช้ทุกอย่างเลยครับจำเป็นต่อชุมชน
ก่อนที่ครูเชาจะเข้ามาก็คือสถานที่ไม่อำนวยอะค่ะ คือพื้นที่น้อยอะค่ะ เราก็จะขาดแคลนเรื่องข้าวสารอาหารแห้ง หลังจากที่ครูเชาเข้ามาเด็กๆก็จะได้รับสารอาหารมากขึ้น ก็คือจะมีข้าวให้กินตอนเย็น แล้วครูเชาก็จะเอาน้องๆพวกนี้รวมกลุ่มกัน แล้วก็ทานอาหาร
เด็กอะจะเป็นจะจะเป็นใยแมงมุมที่ดีที่สุดคือเขาจะรู้ไงเขาจะเข้าทุกซอกทุกมุมตามชุมชนอย่างเนี้ยเขาจะบอกว่าครูคะบ้านหลังนี้มีมีผู้ป่วยบ้านอย่างนี้มีผู้พิการที่ผมมาดูแลเรื่องผ้าอ้อมเรื่องที่นอนเพื่อที่แผลกดทับนะครับ
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะครูเชาดูแลมาสามปีแล้วลำบากถ้าไม่มีครูเชาหนูแย่
สวัสดีครับ ของขวัญ น้องของขวัญนะครับเป็นลิ้นหัวใจรั่วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้ที่ผมลงมาช่วยคือพ่อแม่มีความพยายามแล้วที่เลี้ยงดูลูกบางทีพ่อแม่ดิ้นรนแล้วมันไม่พอกิน
ก็เรื่องแพมเพิร์สเรื่องนมเวลาไปหาหมอครูเชาก็ช่วย
เงินเดือนตัวเองเงินเก็บของเก่าเงินที่เขาบริจาคมาให้ผมก็สะสมเราก็จะเอาเงินตัวเนี้ยไปช่วยเหลือเขาตรงเนี้ยครับ พูดถึงพูดถึงเงินเดือนผมอะ ผมไม่เสียดายครับเพราะว่าผมสิ่งที่ผมทำผมมีความสุขมากกว่าเคสนี้ผมเห็นอยู่ผู้สูงอายุสามคนที่ดูแลบ้านหลังนี้ไม่ได้บ้านของเขานะครับเป็นบ้านเช่า
ทีแรกเขาก็เป็นแบบสมองฝ่อไง แล้วก็ ลูกเมียก็ทิ้งเขาไปเราก็เลยก็ต้องดูสิบกว่าปีแล้วขายขนมปังปิ้งก็ช่วยน้องแค่นี้แหละ
เคสเนี้ยคุณยายอ่ะแรกๆก็อยู่กันสองคนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วคือสองคนนี้ไม่มีญาติพี่น้องครับมีแต่คนอุปการะส่วนคุณยายเนี่ยตอนแรกนอนกับพื้นคุณยายบอกว่ามีแมงสาบมีหนูมีอะไรต่างๆก็เลยหาผู้ใจบุญ บริจาคเตียงพัดลมมุ้ง
แกดีมากเลยแบบเป็นพูดเวลาเดินไปเดินมาแกก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้มาให้ให้คุณยายค่ะ
ที่ที่ผมเคยบอกว่าผู้สูงอายุจะถูกทอดทิ้งมากขึ้นนี่แหละแบบนี้เลยครับ
ขาเดินไม่ได้เลยเนี่ยคุณเทาก็มาช่วยผมดูผมเนี่ย ผมก็ร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไง ขามันเดินไม่ได้จะไปส้วมที่ก็ลำบากเหลือเกินเนี่ยนอนกลางคืนเนี่ยผมก็นั่งเช็ดนั่งขี้นั่งเยี่ยวก็คนแก่คนเดียวอะ
เยี่ยมน้องเรืองศรีไง นี่ไงบ้านหลังนี้น้องเรืองศรีอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเคสที่ผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่ากระเทือนใจ ปัญหาที่พบคือการดูแลความเป็นอยู่ของน้องสภาพปัญหาในครอบครัว นี่ครับ ผมเห็นเห็นว่าสังสังคมยังมี ผู้พิการอยู่ในบ้านแบบนี้เยอะมาก
ครูเชาก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ แพมเพิร์สแล้วก็ ข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกนี้ครับครูเชาก็ช่วยเหลือเบื้องต้นมา บางทีผมท้อแท้นะ แต่พอผมเห็นเขาอะผมท้อไม่ได้ ถ้า ถ้าเราท้อแล้วเขาจะพึ่งใคร
บางบางทีคำว่าจิตอาสาน่ะ เราแค่มีใจไปช่วยเขา ถือว่าเราก็ได้บุญ แต่คนที่บอกว่าช่วยแล้วได้อะไร แค่คุณคิดคุณก็ไม่ได้อะไรแล้ว
ขอบคุณนะคะครูเชา
อย่าบอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยหนู
ครูเชาก็ช่วยตลอดอยู่แล้วอ่ะ
ให้ทุกอย่างช่วยทุกอย่างบอกขออะไรเขาก็มาให้
ขอให้แกจะรอจะรอนะ อายุมากกว่าเยอะใจเจ็บอยากให้
ขอบคุณมากๆเลยครูเชา
หนูรักครูเชาค่ะ
LifeStudies dot net. Life is worth learning.